มือทุกท่านนะครับผม นี่เราก็มาอยู่กับเกมCall of Duty Modern Warfare ภาค 2 มาเจอกัน part ที่ 2 แล้วนะครับ part แรกนี่ให้ฝึกงงงิ้งงงงิ้งอะไรก็ไม่รู้ฮะ ก็ฝึกฝึกไปเลยครับผม โอเคนะครับ นี่เราก็มา อยู่กันที่mission ที่ 2 แล้วนะ ตอนแรกรวย Ranger รอบนี้ก็รวย Ranger หรือเปล่า
So how do I look? Like one of the bad guys.
โอเคนะฮะ
Perfect for your undercover assignment.
เฮ้ย ที่อยู่ของมาคารอฟเหรอ
So Makarov is the prize.
มาคารอฟอยู่แถวนี้
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder.
มันบอ กว่ามาคารอฟ เป็นหมาลอบ กัด นะครับเอ้ยนี่รอยสัก ของมาคารอฟเหรอเนี่ย
Just remember your new identity.
รอยสัก มึงไม่ค่อยแนวเท่าไหร่เลยนะ
It'll keep you alive. Welcome to the 141.
อ้าว นี่ครับบอยเทคฟอร์ส141 นั่นเองครับผม
Hand-picked group of warriors on the planet.
นี่ครับ มา แล้วแล้วก็มาอยู่กับนาย
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
เจลลี่โรสเซเดสันนั่นเองนะครับผม
They're on a mission recovering a downed
โอเค นะ นี่ก็ได้อยู่ กับ
ACS module behind enemy lines.
ตัวละครใหม่ที่เราเล่นนะ ครับผมเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เราได้เล่น
Their feet wet?
นะ
Imagine they're just about freezing right now.
ครับ แล้ว ก็อยู่ กับกัปตันซอฟ นะครับผมภาคแรกพระเอกภาคแรกของเรานี่เองนะ แล้วก็อยู่กับ อะไรอะ อยู่ที่อะไรไม่รู้ลืมแล้วโอเคนะฮะ เอ้ย ไอ้ซอฟ มึงสูบยาตามกัปตันไพ่ทำไมวะกัปตันไพ่แกสูบตั้งแต่ภาคแรกแล้วนี่แก สูบตามกัปตันไพ่เหรอเนี่ย โยนทิ้งด้วย
Break's over.
มึงไม่เก็บไว้ให้กัปตันไพ่สูบอะ ไอ้ซอฟมึงขี้งกมากเลย โอ้โหไอ้ขี้ยามึงขี้ยาตามกัปตันซอฟอีกแล้ว เอ้ยกัปตันไพ่นี่โอ้โหซอฟได้ไงเดี๋ยวต่อยแม่งเลย โอเคซอฟนายเดินไปนะซอฟถ้าเราตกไปนี่จะเป็นไงซอฟ โอ้โหกูดูข้างล่างกูเสียวไส้แทนนั่นเนี่ย
Stay here and spot me. Wait for my go.
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมันบอกให้เราตามมันไปขึ้นบน ดูครับดูการปีนของซอฟคิดแข็งป่วย ไอ้ซอฟ
All right, the ice is good.
เหม็นตูดมึงจังวะมึงได้ล้างตูดมึงไหมเนี่ย เหม็นเหม็นมันถึงนี่เลยโอเคครับปีนขึ้นไปนะครับผม นะ ฮึบ เอ้าไอ้เหี้ยซอฟมึงหายไปไหนเร็วจังวะ ไอ้ซอฟมึงอภินิหารอีกแล้วเหรอเนี่ย มึงเก่งเกินไปแล้วเก่งเกินคนไปแล้วแป๊บเดียวมึงหายไปนู่นเลย ไอ้ซอฟนี่ เอ้ยไอ้ซอฟไอ้ซอฟอย่ากูจะตกไปตายไอ้ซอฟมึงพากูตายไอ้สัสเกือบตายแล้ว เสียวไส้เลยครับกูเสียวเลย ไอ้ซอฟแม่งปีนเร็วจังวะ นี่มึงเป็นซูเปอร์แมนหรือไงวะ น้ำแข็งแรงเลยขนาดนี้ถึงสวรรค์แล้วถึงแล้วถึงสวรรค์แล้วเฮ้ย ใส่ทำให้เราปีนไปอีกนิดนึงมั้งครับมันน่าจะเป็นทางนี้ซอฟอยู่ไหนวะ
Good luck.
อ้าว
I'll see you in
อย่าบอกว่ามึงจะกระโดดไปไอ้ซอฟจ้าอย่า ต้องกระโดดตามมันนะครับฮึบ เฮ้ย ไอ้ซอฟไอ้ซอฟอย่าไอ้ซอฟซอฟ โอ้โห ไอ้ซอฟช่วยกูก่อนซอฟซอฟซอฟอย่าเอ้ย โอ้ขอบใจมากแล้วซอฟมึงอภินิหารรอบสองอีกแล้วเก่งเกินคนแล้วมึงเนี่ย เก่งเกินไปแล้วโอ้โห จะถึงแล้วถึงแน่นอนถึงแน่ถึงแล้วกูถึงแล้วถึงแล้ว เย้ได้ปืนอะไรเนี่ย โอเคซอฟไปกันเลย โอ้โหด่านนี้มันน่าอยู่ที่หนาวนะ ไม่โคโลกเหนือโคโลกใต้นะครับผมเดาๆเอานะครับผม
Check your heartbeat sensor.
รถ นายลองเปิดแผนที่เปิดอะไรดูเราต้องกดเลข
See me on the scope.
3ในนั้นจะเป็นแผนที่เป็นคลื่นมันบอกนะครับผมมันบอกว่าในนั้นมันจะโชว์
White dot.
ขึ้นเป็นตัวสีฟ้าขึ้นมาแสดงว่าคือมัน แล้วมึงก็สีฟ้าเอ้ยมึงสีม่วงนี่หว่า นะครับผมสีฟ้าไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอฟเห็นสีฟ้าแล้ว
These Muppets have no idea.
มันบอกว่า มันอยู่ตรงนั้นมันจะขึ้นเป็นสีฟ้านั่นคือตัวมันเอ้ยเฮียอะไรวะ เฮียสิ่งเฮียอะไร เครื่องบินอ้าววันทูทีแล้วเหรอ โอ้กูขอ ยิงตรงคอเลย โอเคครับก็เดินตามมันต่อไอซอฟมึงอย่าพินิหารเป็นรอบที่3แล้วนะ ก็มึงเก่งเกินคนไปแล้วนะเก่งมากเลยด้วยโอ้โห ไอซอฟมึงใช้ปืนอะไรวะ มึงใช้ snipe เหรอ แล้วมึงลุกๆนั่งๆทำไมเนี่ยสรุปแล้วเป็นผู้นำมึงใช่ไหมเดี๋ยวมึงหยุดดิ ไปซอฟไป ไปซอฟไป เออมันเป็นผู้นำเรานี่เอง เมื่อกี้เห็นหยุดๆเดินๆหยุดๆเดินๆ อย่าบอกว่ามึงเงียบตอนนี้นะมึงเงียบไปอยู่กับศพนู่นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยสีฟ้าเมื่อกี้นั่น โจทย์ต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน นั่นเจอโจทย์แล้วกูยิงเลยเฮ้ยมันสูบยาอีกแล้วสูบยาตามตันไพ่เหรอ กูไม่ฟังแล้ว ไอ้ซอแม่งโคตรเร็วเลยว่ะยิงทีปิวเลย ไอ้ซอฟไงกูเห็นครั้งที่2นะว่าสูบยาตามกัปตันไพ่อะกัปตันไพ่แกสูบตั้งแต่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่มึงจะสูบอีกแล้วใช่ไหม โอเคครับ คือเกมนี้กราฟิกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ภาคนี้ก็กราฟิกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ภาพก็สวยดีนะครับผม นะถึงจะไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แต่ผมก็ชอบนะครับเกมนี้ ดูรายละเอียดตรงหนวดนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับถือว่า ภาคนี้ก็ คล้ายๆภาค3นะครับภาค3นี่มันดีกว่ามันสนุกกว่าฮะ เอาเฮียมึงทิ้งกู อ๋อมันไม่ได้ทิ้งเรามันจะยิง sniper ให้กับเรานะครับผม นะเฮ้ย แล้วก็เดินไปเลยฮะเฮ้ยวิ่งไม่ได้ ต้องเป็นนักรบสังหาร assassin เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย จุดสีฟ้ากูเจอโจทย์แล้วมึงตายแน่กู assassin นะกู hitman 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 ฆ่าแม่งเลย มึงมาลงในวันอีก ยิงแม่งเลย เปิด โอเคมันอยู่ข้างหน้าเรานะนั่นไงโจทย์ยิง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 ล่วงตาย เฮ้ยนั่นมันหรือเปล่าวะ ใช่จริงด้วยยิงเลือดพุ่งเลย not ban ยิงฮะยิง headshot เอาเหี้ยตกเก้าอี้มึงตกเก้าอี้ มึงงูงานมึงตกเก้าอี้สมน้ำหน้ามึงดีแล้วมึงหลับตรงนี้มึงหลับแบบท่าเท่ๆไอ้เกียน
There's a truck coming. Stay out of sight.
โอ้เราต้องไปครับเงียบๆนะครับผมยิงขี้แตกแน่ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยมึงตกเก้าอี้เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอย่าไป กูเกือบแล้วซอบ กูเกือบแล้วเมื่อกี้เนี้ย มันให้เราไปทางไหนวะ ทางนี้นี่เองโอเคเราขึ้นทางนี้ดีกว่าทางนี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลย นะฮะ เดินไปเลยครับเอ้ยจุดสีฟ้าไอ้แม่งรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วนะ เยอะเลย สีฟ้าเยอะเลย ทำไมกูไม่เห็นวะ ต้องเดินเข้าไปให้ใกล้นะครับผมทำไมเราไม่เห็นเลยหรือว่าเราตาถั่วเฮ้ย ไอ้ซอฟมึงอยู่ตรงไหนวะ ยังไม่ได้ทันยิงเลย โอ้มึงยิง headshot ด้วยอ่ะ
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
อ๋อมันบอกให้เรารีบไป โอเคกูรีบไปก็ได้ เพราะยังไงกูก็จะรีบไปอยู่แล้วกูไม่อยู่แน่นอน
Hold up. I'm seeing some activity on the runway.
มันบอกให้รีบไปแล้วรีบมา
Foot mobiles headed your way.
มึงให้กูไปวางระเบิดนี่เองไอ้ซอฟ ทำไมมึงไม่มาวางเองวะ ใช่ฮะตอนนี้ลืมไปว่าเราเป็นเบมันอยู่นะครับผม
I'm picking up more radio traffic about the satellite.
โอ้โห
Stand by.
โอเคบอกว่าไปเจอกันที่ จุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งนะฮะลืมละ
Sounds like the satellite's in the far hangar.
มันบอกว่าจะให้มันเห็น รีบวิ่งแล้วก็รีบออกมาโอเคเอ้ยรีบวิ่งแล้วก็รีบไปหามันนะครับผม ไม่รู้ภาคมั่วหรือ ภาค อะไรก็ไม่รู้อะภาคมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวฮะขอแถม มึงแสบตาไปทั้งวันแน่แถมครับกู เฮ้ยลง เฮ้ยไอ้ซอบมึงให้กูไปวางระเบิดเนี่ยนะโอเคบอกว่าเราจะมีภารกิจทางมันต่อ โอเคครับ เดินเข้าไปกับมันนะเฮ้ยซอบ ย่อชิง ขี้แตกเลยมึงได้ลงนรกอีกรอบแน่ มึงฆ่าได้โหดมากซอฟมึงให้กูทำอะไรต่อคราวนี้
And look for the ACS module.
บอกให้เราไปหยิบ ACS อะไรนี่แหละฮะ ก็ต้องตามคำสั่งมันนะครับผมตอนนี้เป็นลูกน้องมันอยู่ นะ เก็บครับโอเคฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยกันแล้วเฮ้ย มันบอกว่ารถตอนนี้พวกมันกำลังเข้ามาในนี้แล้ว บอกว่า อะไรอ่ะ บอกว่ารีบออกมาข้างนอกแล้วยกมือขึ้นไว้ที่บนหัว นับ1 ถึง 5ไม่งั้นฉันยิงแกแน่ บอกว่ารถ หยิบระเบิด5แล้วครับ โฟมึงวันเมื่อไหร่มึงขี้แตกแน่มึงคอยดูมึงขี้กระจุยแน่กูไม่ปล่อยมึงไว้หรอก ทูแล้ว วันมึงขี้หักไหนแน่ ฮึบ ขี้ระเบิดขี้ระเบิดขี้ระเบิดยิงแม่งเลยยิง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 เอาระเบิดไปแดกเอาระเบิดไปแดกระเบิดวับวิ่งวิ่งทั้งวันแน่มึง
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
นี่กูยิงโดนสักตัวไหมเนี่ยยิงยิงเฮ้ยรถถังมีรถถังด้วย กูไม่อยู่แน่ถ้ามีรถถังนี้กูไปแน่นอน ไอ้ซอบกูมาหามึงแล้ว อย่ามายุ่งอะไรกับกัปตันกูกัปตันกูกัปตันกู ยิง ยิงยิงเอ้ยอย่านี่กูยะนี่ยิงแม่งเลย รถตามมารีบไปโอเค ได้เลยซอบกูไปกับมึงแน่นอน เฮ้ยมึงเล่น snipe เหรอเล่น snipe อื้ออื้อ ใครมีระเบิดอะไรยิงยิงให้มันขี้แตกมั้ง ขี้กระจุยเลยเจอฟอดรถด้าเข้าไปทีขี้แตกเลย ใครมันเล่นลูกซองวะเล่นลูกซองลูกซองอย่างนี้มึงต้องเจอโหด เฮ้ยจุกนี่เจอจิ้มเข้าไปครั้งเดียวมึงจะกะไม้จิ้มฟันแหงปาก เออ ใครยิงกูวะ อึก โหเมื่อกี้ร้องเอิกเอิกเลยนะฮะเอิกเอิกเลย เฮ้ยมันยังมียิงไข่ยิงพี่ไข่พี่เอกบอกรักกันจริงต้องยิงพี่ไข่แต่กูเกลียดมึงจริงๆกูต้องยิงที่เป้าไข่นะฮะ ใครมันยิงอะไรวะกูเจอโจทย์ยิงกูดีนักยิงกูดีนัก ไอ้เหี้ยมึงตายแน่ มึงเล่นแต่ลูกซองมึงเล่นแต่ลูกซองเล่นแต่ลูกซองนอนดีนักขี้แตก ยิงยิงยิงเฮ้ยรถเหี้ยอะไรวะยิงยิงยิง รถเหี้ยอะไรวะ ดีเรายิงทันนะ แล้วมันอยู่บนนู้นนี่ ยิงยิงยิง อยู่ตรงไหนวะ ยิงยิงยิงแม่งเลยยิงแม่ง อีเอ้ยโจดโจดโจดมาก็โจดกูยิงมึงตายกูยิงมึงตกตกตายตาย กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วออไล่เลยกูไม่ออไล่กับมึงแล้วกูไปแน่ถึงมาไล่กูกูก็จะไปแน่กูไม่อยู่หรอก มึงกูขี้แตกแน่ กูไอ้ซอบซอบมึงอยู่ไหนวะกูเรื่องของมึงกับซอบกูไปแล้วกูไปอยู่แล้วกูไปแล้ว ฮึบหันมาแบบในหนังแอคชั่นไอ้ซอบโอ้โหเกือบตายโอ้ไอ้ซอบซอบตกลง นี่มันเป็นพระเอกหนังบูหนังบูหนังบูเหรอ ยิงเอาให้แม่งเหี้ยมันไม่ตายวะ headshot อื้ออื้ออื้อ ยิงยิงแม่งตายให้หมดเฮ้ยโจดยิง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 แม่งเลยยิงแม่งเลย ไอ้เหี้ยรถมึงห่อมาหากู มากันอีกแล้วมากันอีกแล้ว ยิงยิงยิง ยิงยิง เฮดเก็บเฮด ยิงตูดยิงตูดยิงยิงยิง ไอ้รถเหี้ยนี่มันปัดมาหากูกูว่าแล้วมันมาได้ยังไง ไอ้ซอบโอ้โหไอ้ซอบโคตรลายเลย ยิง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 จะทำไมไม่ตายวะไม่ตายไม่ตายไม่ตายมึงลุกไป โอ้ย กูไม่น่าเลย โอ้ย ขออีกรอบไอ้ซอฟกูช่วยมึงมาเยอะแล้วนะ มึงต้องอภินิหารตอนนี้ มึงอภินิหารให้กูเห็นดิ ยิง ยิงยิงตูด ยิงแม่งเลยเฮ้ยรถเชี่ยรถเชี่ยมาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยยาอุ้ยเกือบแล้ว ซอฟคนไล่คนไล่คนมึงสองคนนะมึงสองคน ยิงแม่งเลยตกตัวหนึ่งตกยิงยิงโอเคเอาไงต่อซอฟ รถรีบขับรถแล้วหนีออกจากที่นี่ด่วนโอเคกูชอบแบบนี้กูไปแล้วกูไม่สนใจมึงแล้วไอ้ซอฟกูไปแล้วไปยิงแม่งเลยขวางทางขวางทางยิงแม่งหมดแน่มึงยิงโอ้โหมึงดิฟต่อหน้ากูมึงดิฟต่อหน้ากู ยิงยิง เอ้ยโอ้โหระเบิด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  เฮ้ยเมื่อกี้นี้รู้สึกน่าจะเป็นฮอนะ ถ้าจำไม่อ้าว ต้องใช่แน่ๆเฮียระเบิดโอ้โห กูไปแน่ไม่ต้องมาโก้นั่นไงโจทย์กูเฮลิคอปเตอร์ กูไม่อยู่อย่าขวางข้างกูอย่าขวางข้างกูอย่าขวางข้างยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยใครขวางกูชนแม่งขี้แตก ไปแน่ไอ้ซอฟกูไม่อยู่หรอก กูบอกให้มึงอภินิหารตอนนี้มึงไม่ยอมอภินิหาร ยิงระเบิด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 ยิงยิง อย่ายิงเฮลิคอปเตอร์อย่ายิงกูนะอย่ากูขอร้อง เอ้ยเอ้ย ชนแม่งเลยเฮ้ยมันไปข้างหน้าแล้วเหลือรอดเหรอมึงเหลือรอดกูจะไม่ให้มึงรอดแน่กู ฆ่ามึงแน่ มึงขี้แตกแน่โอ้ยตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยต้นไม้เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ ไอ้ซอบกูไม่อยู่แล้วนะซอบ ไอ้เหี้ย ตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ มึงนะมึงมึงนะมึงเฮ้ย เฉียวนิดเดียวมึงกูโดนอีกรอบแน่มึง เกือบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ย เกือบแล้วกู เกือบแล้วอย่างขนาดแอคชั่นมึงเหรอมึงยิงกูมึงยิงกูมึงยิงกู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  โอ้โหวันนี้ part นี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยนะครับผมก็ขอบใจแฟนๆที่มาดูรายการนี้นะครับผมถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับท่านผู้ชมที่เคยมาดูรายการนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็เอาไว้ติดต่อกัน part หน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีรวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับ
Soldier on the front lines.
ผมรวยด้วยนะครับอย่าลืมผมต้องเป็นมหาเศรษฐีครับพูดเล่นครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับรอบ2